สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอ้นอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องสีค่ะ Unit three Color จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนบอกและสะกดคำศัพท์ที่เป็นชื่อสี่สี ได้แก่ red blue green yellow ใช้คำสั่งง่ายๆ สั่งให้ผู้อื่นระบุสิ่งที่มีสีใดสีหนึ่ง ตามแบบที่ได้ฟังได้ค่ะ
Unit three, Colors. Track thirteen. First try.
Number one. Listen and say. Red, blue, green, yellow. A yellow cup. A red umbrella. A green tree. A blue van.
เราจะมาฟังบทสนทนาเกี่ยวกับประโยคเรื่องของสีกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
Track fourteen. Study more.
Number one. Listen, say, and point.
Show me a red apple. Here it is.
Point to the yellow umbrella. That's the yellow umbrella.
เด็กผู้หญิงสองคนนะคะ เขาสนทนากันนะคะ เด็กผู้หญิงที่ถักเปียนะคะ เขาบอกว่า show me a red apple แปลว่า ขอดูแอปเปิลสีแดงนะคะ ขอดูแอปเปิลสีแดงหน่อยนะคะ เด็กผู้หญิงเสื้อลายนะคะ เขาก็หยิบแอปเปิลสีแดงขึ้นมานะคะ แล้วบอกว่าตอบกลับไปว่า here is it นี่คือแอปเปิลสีแดงนะคะ อันนี้มาดูที่เด็กผู้ชายบ้างนะคะ เขาบอกว่า point to the yellow umbrella นะคะ แปลว่า ชี้ไปที่ร่มสีเหลือง อ่า เขาบอกผู้ชาย เด็กผู้ชายเสื้อเขียวว่าให้ชี้ไปที่ร่มสีเหลืองนะคะ ดูเด็กผู้ชายเสื้อสีเขียวนะคะ ก็ตอบกลับไปว่า That's the yellow umbrella. That's the yellow umbrella นะคะ นั่นคือร่มสีเหลืองนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เด็กๆพอจะเข้าใจนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดในหน้า เจ็ดสิบแปด กันนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ R E D red สีแดง B L U E blue สีน้ำเงิน G R E E N green สีเขียว Y E L L O W yellow สีเหลือง เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาโยงเส้นจับคู่ภาพกับสีกันค่ะ เอาละค่ะ R E D red สีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สีแดง เด็กๆอย่าลืมอ่านตามนะคะ B L U E blue สีน้ำเงินค่ะ ต่อไปนะคะ G R E E N green สีเขียวค่ะ Y E L L O W yellow สีเหลืองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดในหน้า เจ็ดสิบเก้า ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วงกลมภาพให้สัมพันธ์กับคำศัพท์ อีกครั้งนะคะ วงกลมภาพให้สัมพันธ์กับคำศัพท์นะคะ มีทั้งหมด สี่ข้อนะคะ one two three four นะคะ ข้อ A ข้อ B แล้วก็ข้อ C แล้วก็ข้อ D นั่นเองนะคะ เรามาดูในส่วนของข้อ A นะคะ เด็กๆอ่านตามครูอ้นนะคะ A red van A red van เอาละค่ะ เด็กๆ circle เลยนะคะ วงกลมคำตอบเลยค่ะ ข้อ A A red van ถูกต้องค่ะ ต่อไปมาดูที่ข้อ B นะคะ ข้อ B นะคะ A yellow umbrella A yellow umbrella ถูกต้องค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ ต่อไปข้อ C ค่ะ A blue bird A blue bird ตัวไหนคะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อ D ค่ะ อ่านตามนะคะ A green cat A green cat ถูกต้องค่ะ เด็กๆตอบถูกทุกคนเลยใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจในกิจกรรมภาษาอังกฤษที่คุณครูอ้นสอนบ้างไหมคะ ถ้าเด็กๆพอจะเข้าใจแล้วนะคะ อย่าลืมหมั่นทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้ครูอ้นมีสาระดีๆ ในวิชาภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ